สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ออกมา ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ เขต อำเภอที่อยู่เนาะค่ะเขาก็เฮ็ดอัน แต่ง เสร็จเรียบร้อยก็สิบ่ทันได้เสร็จดีปานใดแต่ว่ามื้อนี้เขามาเปิดเป็นทางการเด้อค่ะอันทางอำเภอ ก็สิมีนายอำเภอบ่ นะหัวหน้าเขาก็มาเปิดงานคือให้คนเขามาเดินออกกำลังกายมาเที่ยวมาพักผ่อนได้เนาะค่ะนี่เอาให้เบิ่ง บรรยากาศเด้อค่ะ จากเขาเปิดไปผู้จำเวลาบ่ได้หัวก็ออกมาฮอดก็เห็นคนหลายๆเด้ล่ะ จากเขาเปิดเป็นทางการไปผู้ผู้เขาสิ ระบบหัวหน้าเนาะนายอำเภอ อือ เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ ประเทศ ประเทศนี้ก็เลยเนาะ คันบ้านเฮาเนาะแปลเรียบร้อยเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ ความหมายเนาะ คือผู้ว่า ผู้ว่าจังหวัด <laughs> เฮาก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแปลเป็นภาษาไทยก็เลยพอคร่าวๆพอเข้าใจกันเนาะความหมาย อืม นี่ก็บรรยากาศ วิววิววิวพวกปั่นจักรยานก็มาพวกกำลังอุ้มลูกอุ้มเต้ามาเนาะคนที่เขาอยู่เขตนี้ละแวกนี้เนาะที่เขาเดินออกกำลังกายเนาะค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะไปต่อพี่น้องอืมงามงาม สวัสดีเป็นทางการจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะถอดหมวกออกฮะเป็นทางการคนเคยชินเนาะค่ะอันเฮาก็มา ก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะชมไปเรื่อยๆก็ กำลังเปิดละมั้งนั่นกำลังเห็นบ่ก็มีนักข่าวเขาก็มา ถ่ายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อัน อยากให้เบิ่งเนาะ หมุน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 ผู้ใดตาลายก็จะโทษกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศนำกันนี่แหละค่ะ ม่วนๆเนาะ มาประเพณีก็สิบ่คือกันกับประเทศไทยบ่คือ อืม ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะอืม อยู่แต่บ้านหมกมุ่นหลายแต่ว่าก็ แขนฉีดยาก็ไข้แน่ขึ้นเนาะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์มาเนาะค่ะมื้อนี้ออกจากบ้านได้แล้วเด้อพี่น้อง บ่ซั่นบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ค่ะไปเบิ่งต่อค่ะพี่น้อง
Løb ud, og så der kom kloakvand ud i Øresund og i Roskilde Fjord.
มองงาน ก็สิมีรถ
Og det var sådan set lidt ulækkert, fordi nogle gange så bag
อิหยัง
Roskilde under i Øresund i hvert fald.
ขายเครื่องดื่มบ่
Det op deroppe,
ขายเครื่องดื่มขายไอติมเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็สิ
og regnvandet, det løber så herned,
คุยเรื่อง
hvor det er meningen, at det skal løbe ned i Karlstrup Å.
เรื่องน้ำเนาะค่ะเรื่องน้ำที่มัน
Kommer hele vejen op fra Villa-kvarteret og Hedeparken og så videre.
มันไหล ระบายบ่ทันเนาะที่เขาขุดเฮ็ดท่อเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
Løber det videre hele vejen ud i Køge Bugt.
อืม
Ballerup, der bor vi jo yderst på det, der er på bakken, kan man ligesom sige. Vi bor
ได้ยินก็สิฟังบ่รู้เรื่องนำดอกเนาะพี่น้อง
på toppen.
เนาะเฮาก็สิ
Halvdelen af vores vand, det løber i
ไปชมวิวต่อๆเนาะ
øh, Øresund, og der er den anden halvdel, det løber i Roskilde Å.
อืม
Så vi bor på toppen, så er der så vi kan også godt sige, jamen vi bor jo heroppe på toppen. Vi hælder bare alt vores vand ud
พ่อค้ากับหัวหมอได้เนาะเขามา
og så må de passe på det.
เปิดงานก็มาขายของพร้อมเนาะพี่น้อง
Men sådan er vi selvfølgelig ikke, fordi vi er gode naboer, som tager hensyn til de andre. Så derfor så er vi med til at undgå, at der kommer oversvømmelser i Hvidovre og Vallensbæk og så videre, når der kommer det her monsterregn. Vi prøver at holde vores regnvand tilbage. Vores vand, det skal også ende med at løbe ud i Øresund, men vi prøver at holde det tilbage, så det
ชมวิวของเทิงน้ำงามๆเด้อพี่น้องนี่
længere
หน้าหัว
Og vi kan gøre det meget billigere her, fordi at vi bor et sted herude, hvor der er grønne marker og masser af grønt og, og natur rundt omkring. Og har mulighed for at lave sådan nogle anlæg, som det, som vi har lavet lige her. Det er meget billigere og også meget flottere, end at man laver kæmpe store beholdere ude i Rødovre, eller hvor det nu kan være, hvor man ellers skulle holde det. Og på den her måde, så er det her en win-win situation for områder.
มันก็สิเอาบรรยากาศมา ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เที่ยวชมนำกันเห็นบ่หญ้าเขาเลี้ยงไว้นี่ช่วงเขาปิดเขาบ่ให้คนย่างเพราะว่าเดี๋ยวคันหญ้าตายเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
Hvor der var en meget fodboldbane og og så forskellige. Nu har vi fået det her område med den store sø, og øh, så har vi også fået et område, hvor at der er bybehold
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
og attraktive aktiviteter og der er faktisk også kommet flere muligheder.
เห็นบ่คะ ไกลเขตนี่แหละค่ะเราก็ย่างย่าง
I øh, området så har vi prøvet at
ย่างย่าง ย่างชมวิวไปเรื่อย
arbejde med de forskellige ting.
เนาะ ห้องนั้น เขาก็กั้นไว้เราก็ย่างไปพู้นเนาะ
Øh, jord, vand og natur. Jorden i Vandøsøen, den er gravet væk.
มันน้ำมันน้ำมันขังเนาะค่ะ เขาก็เลย
Den er blevet håndteret her i området.
เอามาขุดลอกเฮ็ดเป็นท่อระบาย
Meget af jorden, den er kommet op på
แล้วก็สิไหลลงมานี่แหละนี่
gravbakken, ikke bakken, men den her gravbakken her
ลงมานี่ที่เขาเฮ็ดสระไว้เนาะพี่น้องเนาะ
i, i området.
อืม
Hvor det er, at øh, når nu det bliver vinter og sne,
อันนี้ก็ เป็นภาษา ภาษา Denmark ที่ เขากำลังอธิบายให้ประชาชน
så er bakken blevet jævnet ud, sådan så når de unge mennesker de skal køre ned,
ชุมชนที่อยู่นี่เนาะค่ะ
så bliver det ikke så bumpet og kan måske drøne hele vejen ud i søen, hvis det er.
เอา ไปต่อ พี่น้อง บางหันปิดกล้องไว้เนาะพี่น้องอันพอดีพ่อหมู่ฝรั่งก็คุย คุยภาษา Denmark กันหน่อยหนึ่งเนาะคุยกันเรื่องเอ่อเขาเปิดงานนี่แหละค่ะแล้วก็มีหมู่อีกคนหนึ่งก็อยู่อยู่ในวงนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นกันเนาะก็คนมันหลายแล้วก็เสียงมันก็บ่ค่อยดังปานใดเนาะอัน มันก็เลยบ่ค่อยได้ยินเพิ่นเว้าอีหยังกันแน่ว่าจั่งใดแน่ก็แต่ว่าก็พอสรุปได้คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ฮู้อยู่เขาเปิด เปิดแล้วก็อธิบายนั่นอธิบายนี่อะแต่แต่แต่ลิ้นรั่วแล้วลิ้นรั่วแล้วสงสัยได้เวลากึบน้ำองุ่นละบ่ <laughs> มันจักโมงจักยามแล้วบ่ทันได้ฮอดละมั้งอันที่ย่างมาเดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง อืม ไปเบิ่งนำกันค่ะ แต่ว่าอันใส่รองเท้าแตะเด้อพี่น้องก็สิบ่กล้าย่างไปบุกป่าฝ่าดงปานใดแต่ว่าหม้องนี้อัน อันเคย อันเคยมาจอบอันเฮ็ดอันเฮ็ดซังจอดเนาะค่ะ แต่ว่าเบิ่ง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 ทางย่างเด้อค่ะ อือหญ้าก็ยังรกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเป็นทางน้อยๆออลอดอยู่เด้อว่า ก็สิเลาะมาเบิ่ง เนาะ ว่ามัน มันลอยเกิดบ่พี่น้อง หึ ยามแล้วมันบ่เกิด บ่เกิดแล้วพี่น้อง หึ มันรกเด้อเดี๋ยวมันสิเหยียบอันโต หอยทาก อือ ผักหลายอย่างนี่ไปอ่านอ่านหนังสือมานี่ กินได้หลายอย่างนี่เด้อพี่น้อง ว้า ฝน มันมีฝนมาหน่อยมึง อันเบิ่ง อันเห็นผักลืมผัวบ่ ผู้ใดเห็นนำ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง อืม ดอกของเขา ชี้เรียงเรียงมึง นี่บ่ทันออกดอกเนาะพี่น้อง อืม เอาไปเฮ็ดสลัดก็ได้เด้อผักลืมผัวกินสดได้บ่มีปัญหาเด้อพี่น้อง อืม ตามหนังสือ ที่เขาบอกมาเนาะ มื้อนี้ก็พกมานำอยู่เล่มน้อยๆหาพ้อของแปลกเนาะค่ะ หาผักแปลกๆเนาะต้องอ่านให้ละเอียด บ่ซั้นกินแล้วเดี๋ยวมันสิตายบ่ตายก็ท้องเสียจั่งซี้นะพี่น้องผู้ลางคนกินผักอะบางอย่างก็แพ้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ แล้วแต่ธาตุ ธาตุของแต่ละคนเนาะค่ะบ่คือกันเด้อ อื้อไปต่อพี่น้อง หือใส่ขาสามส่วนรองเท้าแตะมาอีกแล้วก็ย่างเยาะแยะแยะแบบนั้นย่างก็ต้องระวัง อันอยากได้ อันหญ้าเอ็นยืดอัน ไปตากแห้ง เอาไปให้ อันเมืองไทยเพิ่นสั่งไว้เนาะ หาใกล้ได้กลับนะหาบ่ได้กลับมันก็สิเป็นของเก่าอีกละของเก่าปีที่แล้วก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่า คันได้ของปีนี้ไปมันก็สิ มันก็สิดี มันยังใหม่ยังสดเนาะพี่น้องมันก็สิยาดีกว่ากัน แล้วก็ของข้างปีเนาะทุกอย่างเนาะของธรรมชาติเนาะ อืมอืม พาชมไป นี่คันย่างไปทางนี้สิพ้ออยู่หญ้าเอ็นยืด แต่ว่าบ่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบบ่ไปเด้อเด้อมื้อนี้ ออกมาชมบรรยากาศ แล้วก็มาฟังอัน ผู้ว่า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 มาเปิดงาน เปิดงานเสร็จแล้วเขาก็ตบมือปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็แยกย้ายกัน ผู้ลางคนก็ย่างเที่ยวผู้ลางคนก็กลับเนาะค่ะพุ่นกำลังแยกย้ายกันอยู่พุ่นไปไกลพุ่นก็บ่อยากถ่ายหลายเนาะย้านติดหน้าฝรั่ง อืมไทยพ่อเป็นพิธีพ่อคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ อันจะว่ากันเด้อ อืม คิดว่าอันไทยกะ คือบ่ให้ได้ยินได้ฟังนำแหน่ว่าเขาเว้าว่าจั่งใดเขาว่าจั่งใด ย้านก็ย้านพี่น้องบ่เข้าใจภาษา Denmark นี่แหละพี่น้องแต่ว่าคนอยู่ Denmark ก็สิเข้าใจอยู่นั่นเนาะเพิ่นก็ ไปเรียนหนังสือเรียนหนังหาเนาะเป็นภาษา อืมเห็นบ่ค่ะ คนก็มาย่างย่างย่างเห็นบ่ค่ะออกกำลังกาย จับจับจับพุ่นเห็นบ่ค่ะย่างย่างหมุนหลายหมุนเร็วหลายโอ้ยจักหน่อยนี่สวยงามขนาดเลยเนาะ เฮ็ดใหม่ๆ อืมหม้องกักขังน้ำไหลลงมาอยู่นี่ ก็สิมีเป็ดมีปลามาอยู่เนาะ คันหญ้าบ่รกขึงอึ้งตึงเนาะ สิเฮ็ดไว้ คันถ้ามาทางเนินนั่นทางนั้นอันข้างล่าง ข้างล่างหม้องย่างที่นั่นก็ สิเป็นสนามฟุตบอลไว้เขาเตะบอลเนาะแต่กี้มันอยู่หม้องนี้เด้อว่าอันหม้องเตะบอลค่ะ หม้องเขาขุดสระนี่ล่ะ อืมย้ายไปพู้นล่ะอันเนินนั่นก็เอาไว้สำหรับอัน อันเล่นสกีสเก็ตอิหยังอะเนาะเวลาหิมะมาอ่าแข็งเนาะเนินนั่นสูงสูงชันๆมันก็สิไหลปรืดปรืดปรืดเลยเขาเล่นกันเนาะไว้เด็กน้อยมาเล่นเนาะ หน้าหิมะเนินนั่นล่ะสูงพู้นมีคนขึ้นไปถ่ายรูปอยู่สูงๆพู้นคันผู้ใดเหลียวเห็นนำ เนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง
Ja, jamen enig. Og det er, og det er også, og jeg tror bare, det skal være, og jeg synes faktisk, det er en god idé, det her med at sige, når han henvender sig, så er det ligesom, så er det der, firmaet kan gøre det.
ชมผักชมดอกไม้ไปนำพี่น้องเอ๋ย <laughs> เทิงเป็นผักเทิงเป็นหญ้า อะเทิงกินได้เทิงกินบ่ได้เนาะ อืม แต่ว่ามันขมนะพี่น้องผักน่ะ ลวกก็ ลวกต้มแล้วก็บ่ขมปานใดดอกพี่น้อง อืมอ่อนๆอยู่นี่ค่ะ คนเก็บไปกินอยู่เด้อนี่ อืม อืม แต่มื้อนี้มันสิเป็นฝน อือฮึ ไปต่อพี่น้องลม ไปต่อค่ะพี่น้อง คนก็แยกย้ายกันย่าง ย่างเที่ยวย่างชมแล้วก็ ทยอยกันกลับนำล่ะเพราะว่าคันเบิ่งฟ้าพุ่นค่ะ มืดอื้อคือลมก็แรงๆพี่น้องเอ้ยสิได้ยินข้อยเว้าบ่ ฮะ แต่ว่าชมวิวเนาะ บ่ต้องฟังคนเว้าดอกพี่น้อง ไปต่อค่ะ
Nej, men altså,
Det er
det, der mangler jo også.
Jeg har faktisk lige aftalt med Bjarke og
Jo, det har jeg gjort. Ja, det kan du faktisk. Jeg tror muligvis også på Ballerup, men i hvert fald på vores øh, ligger de ikke? Altså,
Det er også ny for mig.
Så det, ellers ville jeg have taget et billede. Ja. Det er der ingen grund til. Altså det, vi står ved her, det, det er det, du kan se der. Og det er sådan set overløbet.
ไปต่อค่ะพี่น้อง ชมนั้นชมนี้เสร็จแล้วก็เฮาสิได้ลำลาพี่น้องกันเนาะ เฮาก็สิย่างออกกำลังกายไปจักพักละคันมีหยังอีกก็สิถ่ายคันบ่มีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ จาก SL Lifestyle in Denmark ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจริงๆให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ